สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับมาชมสวนน้องบอยนะครับเนี่ยนะฮะก็คือน้องบอยเจ้าของสวนนะครับน้องบอยเจอปัญหาอะไรบ้างทั้งสวน
ก็โรค ต้นต้นเน่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ พวกเชื้อราต่างๆเนาะน้องบอยเนาะก็จะเป็นพวกฟิวซาเรียม
ครับ ใช่ครับ
ไฟทอปธอร่า อะไรก็ไม่รู้ละสารพัดรุมเร้าทั้งสวนณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ใช้
ลมมันรุมเร้าหมดเลย
ทาร่ามาแล้วเนี่ยน้องน้องบอยคิดว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
ผมว่ามันดีขึ้นครับโอเคเลย
มันดีขึ้นไหม อืม
หาย มันหายแล้วครับ
อ๋อมันหายมันคือพวกเรื่องโรคมันลดลงอันนี้ ต่อหน้าต่อตาน้องบอยเลยนะเดี๋ยวจัดการให้นะ นี่ เนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยนะ น้องบอยเขาบอกว่าเขาไม่ว่าหรอก นี่ ต่อหน้าต่อตาเลย อ๋อ อ่ะแต่งแล้วนะครับอันนี้คือต่อหน้าต่อตาเลยมันเหลืออยู่สามลูกนะครับจริงๆแล้วสองลูกนี้ยังไงก็อยู่ต่อนะสี่โลห้าโล
ใช่ครับครับ
เราจะทำให้ได้เนาะส่วนอันเนี้ยเราไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาแต่เรารู้อนาคตข้างหน้ามันอาจจะหลุดร่วงไปถูกต้องไหม
ครับ
แต่เราไว้เนี่ยเผื่อเราจะทำเป็ดให้เป็นเป็ดสวยได้นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เนี่ย ทำไมมันมีเป็ดนะครับ ทำยังไงน้องบอยทำยังไงทำทำไมถึงมีเป็ดนะครับ ผมจะบอกให้นะ น้องบอย นะครับ เอาไก่ไปไหว้ตรุษจีนเยอะ ก็เลยไม่มีไก่มีแต่เป็ด <laughs> มาดูนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้น้องน้องบอยบอกว่าต้นที่ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะจะตายแล้วนะครับเตรียมตัดยอดแล้วนะฮะแล้วก็ยังไงอะคิดว่าตายแน่นอนน้องบอยก็เลย
ปลูกไปแล้ว
ปลูกใหม่นะครับปลูกแซมมานะครับเผื่อต้นนี้ตายต้นนี้จะได้โตทันนะ
ใช่
คิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
รอดไหมตอนนี้
รอดรอดทั้งคู่เลยทีนี้
ไอไอไอที่รอดอ่ะคือทั้งคู่นะ <laughs> นี่นี่นี่ นี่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 รอดแล้วเนี่ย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 
รอดทั้งคู่
มีลูกแล้วเนี่ย เออเห็นไหม
เนี่ยดอกเต็มหมด
เออนั่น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  เนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็ได้สัก ร้อยโลก็ยังดีเนาะโรคกิ่งแห้งแบบเนี้ยแบบเนี้ยนี่คือฟิวซาเรียมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่น้องบอยใช้ ผลิตภัณฑ์ทาร่าของเราเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสวนมีที่มีอาการแบบเนี้ยมันลดลง
ลดลงครับเริ่มน้อยลงตอนนี้เริ่มจะไม่มีแล้ว
อืมมันลดลง เยอะขึ้นแล้วก็ณปัจจุบันแทบจะไม่มีเลยนะไอ้ที่เห็นเนี่ยคืออันเก่าแล้ว
ครับ
เนี่ยมันเก่าแล้วมันไม่ใช่ใหม่นะแห้งๆไปแล้วเนี่ย นะครับ ก็มาถึงกลางๆสวนเนาะ
ครับ
น้องบอยเนาะ ต้นนี้ก็อีกเช่นกันเมื่อเมื่อตอนปีก่อนๆป่วยนะครับแล้วก็มันก็จะตายแล้ว
ครับ
แต่น้องบอยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเนี่ยมันฟื้นแล้วก็ออกลูกมากี่ปีแล้วสำหรับตัวนี้
ต้นนี้ออกมาสามปีแล้ว
สามปีแล้วนะสามปีแล้วเนี่ยมันออกแบบนี้นะนี่นะ นี่นะนี่นะฮะนี่นะฮะนี่ไข่
กิ่งเดียวยาวไปตั้งแต่โคน
อันนี้คืออันนี้คือไข่ห่านหรือว่าไข่นกกระจอกเทศ
<laughs>
เห็นไหมครับ
ตั้งแต่โคนไปเลย
เออนี่ครับนี่ก็เอ่อน้องบอยเนาะตอนนี้มั่นใจแล้วล่ะก็ก็ใช้มาร่วมๆแล้ว สี่ถึงห้า ปีแล้วเนาะ
ครับ
อืมใช้มาถึงใช้มาแล้ว สี่ถึงห้า ปีนะครับแล้วก็จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อไปครับ
ใช้ต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายแล้วเนาะก็เอ่อเดี๋ยวท่านจะเบื่อนะครับท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับก็ขอบคุณน้องบอยนะที่ให้ ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับไม่ถือว่าเป็นโค้ชหรือเป็นอาจารย์นะ
ครับ
อันนี้คือเราชาวสวนด้วยกันเนาะเราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับวิธีต่างๆที่พูดมาตั้งแต่ต้นนะครับก็คือเอ่อ
<chuckles> ครับ
เราก็ทำกันอย่างนี้นะนะ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็คือ เราต้องเอาต้นให้อยู่เราก็ต้องรักษาต้นให้อยู่นะครับให้อยู่กับเราไปนานๆเพื่อเราจะได้ผลผลิตไปยาวๆเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ขอบคุณน้องบอยมากนะแล้วก็รอบหน้า มีโอกาสเราก็จะมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งตอนที่ลูกโตๆนะได้รับผลผลิตกันนะครับอันนี้ก็ยิ้มอย่างภูมิใจแล้วล่ะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถสร้าง สวน ขึ้นมาใหม่จากสวนที่มันโทรม
ครับ
นะอันนี้ ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับ
ครับครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามลุยตามนัดกันต่อนะครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ